คือแบบสามารถกินน้ำได้เลยกินให้ดูได้ ว่ามันเลอะหรือไม่เลอะ กินแบบกระดกด้วยเลียวปะเลียวเลยนะ ก็คือเนี่ยก็เช็ดเนี่ยไม่ออกค่ะ ให้ดูเลย
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีสินค้ามาแนะนำเป็นลิปสติกค่ะ ลิปรูปหัวใจอันนี้ที่เราได้เกริ่นกันไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าอันละ 20 บาท คือมันดีมากจริงๆ คุณภาพมันเกินเบอร์จริงๆ เกิน 20 บาทจริงๆค่ะทุกคน คือสามารถทาตาได้ ทำเป็นทาแก้มได้ ทาปากได้ แล้วคือแบบทุกสี mix กันได้หมดเลยค่ะทุกคน คือแบบมันยิ่งใหญ่มากจริงๆ โอ้ยปะ มันจะมีด้วยกัน 6 เฉดสีนะคะ แล้วสีแต่ละสีคือใช้ได้ทุก เขาเรียกอะไรทุกโอกาส จะไปงานนู่นนี่นั่น งานรื่นเริง งานไม่รื่นเริง เราใช้ได้หมดเลยลิปสติกสีเขา สามารถ mix ได้หมดทุกอย่างจริงๆ ตอนแรกที่เข้าไปดูเพราะว่าเป็นรูปหัวใจ แต่ว่าเราอะยังไม่ได้ดูราคานะคะ พอเข้าไปดูราคาปุ๊บแบบซื้อแบบ ไม่ต้องเลือกเลย เอาทุกสีเลย เขาจะมีทั้งหมด 6 เฉดสี เดี๋ยววันนี้เราจะลองทาให้ดูทีละสี ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าลุคไหน ไปคิดว่ารอดนะ น่าจะรอดทุกสี ลิปสติกเป็นของ KISS BEAUTY นะคะ ลอง search ดูได้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น ทำเพราะชอบ ด้วยใจล้วนๆค่ะ เบอร์ 1 อันนี้เบอร์ 1นะคะ จะเป็นสีชมพู นี่เดี๋ยวเราจะลองสีชมพูให้ดูนะคะ คือแบบนางดีมาก สีชมพูก็อย่างที่เราสวัสดให้ดูแล้ว เนื้อเบนเลย อันนี้คือ สีชมพูนะคะ พอเราทาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ หวานหวานสไตล์แบบ หวานหวานไปเลย นี่ตัวนี้ หวานไหมคะ แล้วกลิ่นคือหอมมาก ที่สำคัญนางติดทนมากจริงๆ ขออนุญาตใช้ทิชชู่เปียก อันนี้เป็นทิชชู่น้ำแร่นะคะนี่ เป็นน้ำแร่ไม่มีแอลกอฮอล์ มีวิตามินซี B5 อะโลเวล่า อันนี้เขาก็ไม่ได้จ้างให้พูด คือใช้แบบแล้วชอบ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเขาเช็ดออกไหม คือออกยากมาก ก็คือยังออก แต่คือออกยากมากจริง นี่คือเช็ดออกแล้วค่ะ แต่ถ้าโดนน้ำเปล่าหรือกินน้ำอะไรเงี้ย มันจะไม่ออกนะ รับประกัน เพราะว่าทดสอบมาแล้วค่ะ ทดสอบไปแล้วจริงๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลองสีที่2กัน อันนี้จะเป็นเบอร์2 เบอร์2 อันนี้เขาก็จะเป็นแบบให้อารมณ์แบบส้มๆ ลองถ่ายให้ดู เนื้อเขาก็คือแบบไม่ได้แบบแมตต์จ๋านะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่ ไม่มีตกร่อง อันนี้คือสีส้มค่ะ ดูสีส้มเขาดิ คือดีอ่ะ คือสีแบบ อยากจะเปรี้ยวก็เปรี้ยว อยากจะเรียบร้อยก็เรียบร้อยได้ ใน แล้วแต่เราอ่ะ คือแบบสีดี ปึ๊บ นี่สีที่2 เช็ดปาก วันนี้ปากเปื่อยแน่เลยค่ะทุกคน
Sound right, boy.
คือออกยากมาก ออกจนท้อ เช็ดจนท้อแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเบอร์3 อันนี้จะเป็นแบบส้ม ส้มส้มแดงๆ อย่างที่บอกไว้แล้ว อันนี้เนาะ เบอร์3 ถ่ายให้ดู
It sound right, boy.
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือสีที่3 ก็คือจะให้ความจี๊ดจ๊าดจากสีที่2มาระดับหนึ่ง ก็คือแบบเปรี้ยวๆยั่วๆ แต่งหน้าโทนส้มอะไรเงี้ยได้ อันนี้ก็คือแบบพยายามแต่งหน้ากลางๆ เพื่อที่จะได้ใช้ลิปสติกได้ทุกสี ลองให้ทุกคนได้รู้กันไปเลย คือแบบสามารถกินน้ำได้เลย กินให้ดูได้ ว่ามันเลอะหรือไม่เลอะ กินแบบกระดกด้วย เลียวปะ เลียวเลยนะ เป็นไง นางก็ยังอยู่นะคะ เป็นไงคะ นางก็ถือว่าโอเค ก็คือเนี่ย ก็เช็ดเนี่ยไม่ออกอะ ให้ดูเลย
วันนี้ก็ทำมา ก็ส่วนนี้แหละ ไปทำงาน ส่งเท้าส่งขนม เราก็ไม่ทำงานเหมือนกัน
เลิศนะแก ต่อไปค่ะ เราจะมาลองสีที่4กัน เพื่อทุกคนไปทำได้ ต่อไปนะคะ สีที่4จะเป็นแบบ ส้มอิดอิด เลิศ นางเลิศ เลิศจริงๆ อันนี้เขาก็จะให้ความเป็นแบบว่า ถ้าแต่งสายฝอนะคะ ใช้สีนี้ โอเค เลิศเลย อันนี้เขาจะให้ความเป็นแบบ ส้มอิด ไม่ส้มจ๋า อันนี้4 ผ่านมาตั้งนานมึงจะ4เองเหรอ เช็ดปากไงให้ดูเซ็กซี่
Sound It sound right, boy.
น่ากลัวเนาะ <laughs> อันนี้คือแบบเวลาเช็ดคือแบบกดแรงมาก คือปากอาจจะช้ำได้ แต่ไม่เป็นไร เรายอมได้ เรารักทุกคน ต่อไปค่ะ เป็นสีที่5ค่ะ ตัวนี้เป็นสีที่เลิฟ คือความเปรี้ยวๆเผ็ดๆแบบเรา มันก็ต้องนิดนึง เราก็ต้องชอบมีความแดง ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ทุกวันนี้ก็ยังใช้อันนี้ได้อยู่ มุกนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ สีแดง ดูดิ หอมหอม อ่ะ ดูความสีแดง อันนี้เป็นสีที่5นะคะ เบอร์05 เป็นสีที่เราโปรดปรานที่สุด เพราะว่าเขาให้ความที่แบบว่า ความเป็นเราอ่ะ เราชอบความเป็นเรา ความเป็นเราอ่ะ คือว่าเราชอบอะไรแบบแซ่บๆอะไรเงี้ย
Sound right, boy. Sound. Sound.
นี่คือความสีแดง คือทาลิปสติกปุ๊บเซ็กซี่ปั๊บเลยสีนี้ คือว่าองค์แม่เข้าเลยนะคะ ถ้าเราทาลิปสติก ต่อให้หน้าเราป่วยแค่ไหน แต่เรามีลิปสติกมันจะช่วยได้ทุกอย่าง คือสีนี้คือแบบ love อะ ขอพูดว่านานหน่อย คือแบบ เซ็กซี่เลยอะ
ไม่เหนื่อยด้วย
ทุกคนเห็นยุงไหม
ไป
โอเคค่ะ เช็ดปาก อันสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะสู้เพื่อทุกคน จะถอดใจตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว คือตอนนี้อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้วค่ะ มาค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสี เขาจะแบบไม่แดงจ๋า จะออกแดงแบบวายๆ แดงแบบเซ็กซี่ดูมีอะไร ดูสีนี้ เขาจะให้แบบความ drop จากสีที่แล้ว ก็คือจะแบบไม่แดงจ๋า แต่ว่า ไม่แดงจ๋า แต่ก็คือเซ็กซี่ยามราตรีอะไรอย่างงี้ คืออันนี้สวยอะ อันนี้สวย เดี๋ยวเราจะลองทำหน้าลายดูนะคะสีนี้ ลายอีก ลายอีก ลายไม่ไหวแล้ว อันนี้นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 6 เฉดสีอย่างที่เราบอกไป อันนี้เป็นของ KISS BEAUTY นะคะ KISS BEAUTY เขาเป็น Matte Lip Gloss มันก็เลยทำให้ปากเราไม่แห้ง แล้วก็ไม่วาวจนเกินไป ทำให้ติดทนเลย เดี๋ยวเราจะลองเช็ดให้ดู เพราะว่าอยากลองเล่นแบบว่า ผสม เราจะทาสีชมพูนะคะ ตัวนี้กับตัวไหนดี กับ มันจะดูโดดไปไหม ถ้าทาสองสีนี้ อ่ะ เรามาท้าทายตัวเองกันว่ามันจะเข้ากันได้ไหม ถ้าเราทาสองสีนี้
ไม่รวยอ่ะ
โอเค โดยที่เราจะทาสีนี้ก่อนให้เต็มปากดูดีว่ามันยังจะคงความเซ็กซี่ของเราอยู่หรือเปล่า คือคุณภาพ 20 บาทอะ เกินเบอร์ สีชมพูอะ ต่อไปอะ เมื่อกี้เราบอกเราใช้สีนี้นะ อ่ะ ดูดีว่ามันจะแมทกันได้ไหม คนละทางเลยนะ ก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นใจปากด้วยนะคะ วันนี้ปากเปื่อยแล้วนะคะ นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
It sound right, boy.